นะครับ มาดูกันเลยครับว่าวันที่ 20 มีอะไรกันบ้างครับผม วันที่ 20 มีอะไรกันบ้างครับ มาดูกันเลยครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ที่ 20 ครับผม ลาวสตาร์ฮานอยทั่วไป ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ลาวพัฒนา วันที่ 20 มานะครับ 42 248 48 24 28 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 55 58 12 ครับผม มาแล้ว มาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี ฮานอยสามัคคี ลาวพัฒนาครับผม วันที่ 20 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ.ดงนาเพลินครับ อ.ดงนาเพลินกับน้องแมวครับผม นอนอยู่นี่นะครับ น้องแมว นอนหลับมิดจีดีครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยเลยนะครับเด้อ มาเร็วครับ 248 48 24 28 248 24 28 ครับผม มาเร็วครับ วันที่ 20 ครับผม กับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลินครับ อย่าลืมนะครับ ลาวพัฒนา อ.ดงนาเพลิน เย็นนี้มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ กว่าจะไปถึงรัฐบาลไทยครับผม นี่มาอีกแล้วครับนี่ อย่าลืมครับ แมวน้อย แมวน้อยมาแล้วครับ ชอบก็จัด ก็ผ่าน 375 375 57 37 35 ครับผม 85 35 15 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แมวน้อย แมวน้อยครับผม ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุ 0610827735 อ.ดงนาเพลินครับผม นี่ครับ เป็นแนวทางของแมวน้อยลาวพัฒนาครับ วันที่ 20 เย็นนี้ครับผม มาแล้ว มาแล้วครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 20 มาเลยครับ ก่อนจะไปก็ไปดูรัฐบาลอีกนิดหนึ่งครับ ก่อนจะไปถึงวันที่ 21 ครับ รัฐบาลมาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ไปดูรัฐบาลกันครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินมานะครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ 1/3/68 1/3/68 ครับผม 1/3/68 อ.ดงนาเพลินมาแล้วครับ 345 364 45 64 6 36 เนี่ย ลืมอีกแล้ว 35 34 12 ครับผม เป็นแนวทางของรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน มานะครับ แนวทางของรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ ไม่หนัง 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 อีพ่ออย่าให้นอนดอก <laughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินครับ มาแล้วครับผม 345 345 364 364 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน <laughs> นี่พ่ออย่าแกล้งให้นอนดอก มานะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแนวทางของรัฐบาลไทย เน้น 6 เน้น 36 12 34 ครับ นี่ครับ มาเหมือนเดิมแล้วครับผม ไม่ไกล ไม่ไกล มาเหมือนเดิมอีกแล้วครับ โทร 0610827735 ครับผม 0610827735 ครับ เร็วครับ อ.ดงนาเพลินครับผม รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลินมาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 345 345 45 34 35 12 ครับผม 345 45 36 35 12 แล้วมาตัวกัน แล้วมาตัวอีกชุดหนึ่งครับ มีสองชุดครับ 364 364 64 36 34 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ย้าย ย้าย มาดูวันที่ 21 กันบ้างครับ มาแล้วครับ วันที่ 21 มาแล้ว ที่ 21 มีแมวน้อยหรือยัง มีแล้วครับ เขียนวันที่ผิดครับ เขียน พ.ศ. ผิดครับ เอาใหม่ก่อน เอา นี่ อันนี้ผิดไหม อันนี้ไม่ผิด ไปดูครับ เปลี่ยนใหม่ละ แมวน้อยครับ วันที่ 20 นี่เป็นของแมวน้อยมาแล้วครับ ครับ ก็จัดขัดก็ผ่านกันครับ แนวทางของแมวน้อย แมวน้อยมาแล้วครับผม ครับ นะครับ ที่ 21/1/68 ที่ 21/1/68 ลาวสตาร์ ฮานอยทั่วไป ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 4768 4768 ครับผม 68 76 48 ครับ 36 79 98 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 21 อย่าลืมนะครับ วันที่ 21 นะครับเนาะ อากาศหนาวมากเลยครับ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ วันที่ 21 มานะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ 21 ครับผม อย่าลืมครับ ไปดูนี่ครับ หนาว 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 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาแล้วครับ นี่ อันนี้ก็ 21 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 3030 ครับ วันที่ 21 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน อย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ 33 80 60 63 88 ครับผม นี่นะครับ วันที่ 21 มาเน้นๆ มาเนื้อๆ ครับผม อย่าลืมนะครับ ในแนวทางของวันที่ 21 ครับผม ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ให้อาหารน้องแมวครับผม ให้อาหารน้องแมวครับ 0610827735 0610827735 ครับผม ให้อาหารน้องแมวเหมือนเดิมครับผม ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อ่ะ ไปวันที่ 22 ไปวันที่ 22 ครับผม นี่ครับ วันที่ 22 มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 22 มาแล้ว มาแล้วครับผม วันที่ 22/1/68 ที่ 22/1/68 ลาวสตาร์ ฮานอยทั่วไป ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา มาแล้วครับ 5303 ไม่เห็นอีกแล้วครับ แมวน้อยจับให้ 03 53 65 08 53 63 นี่ครับ เป็นแนวทางของวันที่ 22 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ หลายตีนหลายมือจับให้เยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ สำหรับแมวน้อย เขาหาให้มันดีแล้วครับ นี่ครับ ดี 22 มาแล้วครับ ชอบก็ได้ครับ ก็บัตรกันเลยครับ 22/1/68 22/6 ลาวสตาร์ ฮานอยทั่วไป ฮานอยสามัคคีนะครับ อย่าลืมครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ฮานอยทั่วไป ลาวสามัคคี 92 7 2 7 92 97 65 15 61 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ เป็นแนวทางวันที่ 22 มาแล้วครับผม ช่วยทำบุญให้อาหารน้องแมวน้องหมาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มีแต่คนใจบุญทั้งนั้นครับผม